แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ มันเป็นเรื่องที่ง่ายที่สุด แต่ผมก็เชื่อว่ามันก็เป็นเรื่องที่ยาก แต่ผมอยากจะบอกมันง่ายจริงๆครับ เรื่องที่หนึ่งคือความกล้านะครับ วันนี้ผมเชื่อว่าอยากให้ทุกท่านนะครับ จบจากวันนี้ไปเนี่ยอยากให้ทุกท่านมีความกล้า เพราะว่าโลกของธุรกิจทุกวันนี้คนกล้าเท่านั้นที่จะอยู่ได้ และมันเป็นเรื่องง่ายๆนะครับ ขอให้เรากล้านะครับ ถ้าเรายังไม่กล้าออกกล้องเอาเสียงเราออกก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาหน้าตาเราออก เพราะทุกวันนี้เราต้องมีตัวตน ธุรกิจเราถึงจะเจริญรุ่งเรืองได้นะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับ ก็สนุกวันนี้สนุกกับการสัมมนาในวันนี้การอบรมแล้วก็ได้อะไรกลับไปนะครับ แล้วก็กลับไปก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ ดังๆ รวยๆ ทุกคนครับ ขอบคุณครับ
หนึ่งเลยต้องทำให้เราเห็นคุณค่าของการทำการตลาดออนไลน์เนื่องจาก digital marketing ไม่ใช่มองในเชิงของการทำตลาด แต่มองในเชิงของการสื่อสารด้วยว่าทำอย่างไรให้คนรู้จักเราเพิ่มขึ้น เพราะเมื่อใดก็ตามที่ท่านเปิดการมองเห็น การมองเห็นนั้นจะนำไปสู่การสร้างตัวลูกค้าที่เพิ่มขึ้นได้อย่างชัดเจนเช่นกันคอนเทนต์สำคัญ เพราะเราเชื่อว่าแพลตฟอร์มสำคัญ แต่คอนเทนต์ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ทุกท่านได้รู้ว่าอานุภาพของมันมันก็มากกว่าที่คิด ผมอยากจะบอกว่าท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในวันนี้ ธุรกิจกำลังเผชิญกับสิ่งที่เรียกว่าความท้าทายหลักๆ ก็คือตัวเอง คู่แข่ง ลูกค้าหรือแม้แต่เทคโนโลยี สิ่งสำคัญที่สุดคือเราจะใช้เทคโนโลยีอย่างไรให้ชาญฉลาดและสร้างโอกาสให้กับธุรกิจ ขอบคุณ พี พี Super Wheel ที่ทำให้วันนี้เราได้เจอกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือดังให้อาจารย์โบและอาจารย์นัทอีกครั้งหนึ่งนะครับที่มาแบ่งปันประสบการณ์ความรู้นะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็เทคนิคพิเศษให้กับพวกเรานะครับ